เซียนไม่เซนเคยเนาะมือนี่เนาะมือนี่กับแต่เมื่อยกติดน้อยกับพา้าทุกคนเนาะไปติดตามครับสมในการเฮ็ดให้เฮ็ดสวนพุกมันสับปะหลังอีกแล้วทุกคนเลยอยกจะได้กับมาติดตามครับสมน้วงกันเนาะกาลังย่างไปเนาะทุกคนหากะย่างเราท่าน้ํา มาตสร้างมาเนาะมีง้นหินเนาะทุกคนง้นหินสองง้นเนาะเวลาอาบน้ำเนาะทุกคนจะลอยอาบอันนี้ลอยไปหาก้อนหินนั่นไปนั่งเล่นอยู่ในก้อนหินก็ได้ทุกคน นี่ก็คือต้นไม้ใหญ่นะทุกคนก่อซีเนาะก่ขอขี้ซีเนาะทุกคนเปลี่ยนต้นไม้ไปจํบบ้านเนาะต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ไปจํบบ้านของกเฮาเนาะอันนี้เนาะผู้ใดตัดกับผู้ใดตัดแบบอนุรักษ์ใบให,ให้ลูกหลานในเ,เบิงเนาะทุกคนต้นไม้ใหญ่แบบนี้หาหาเบิงยากแล้วทุกคนไหมอะไรว่าได้อนุรักษ์ไว้ ใบให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหล,ล,ลานได้เห็นเหมือนกันห้อยที่เป็นสีดำๆมันคือผ้าผ้าเนาะทุกคนเวลาผลผ้าเวลาผ้าห้องผ้าเดือมแล้วก็ผ้าผ้าเนาะทุกคนเหตุใดเกิดภัลุกเลยทุกคนผ้าผ้าแล้วภัลุกไหม สามลำต้นนะทุกคนแต่ก็บท่าท่นตายทุกคนยังมีเบอร์ยังมีใบเขี้ยวอยู่น้ำใสใสป็นตาอาบทุกคนอำนำอำใน,น,นเวลาอยากอาบก็บมาอาบได้นะทุกคนนี่ก็เป็นก้อนหินที่เขเจ้ามา ซักเครื่องเนาะทุกคนผู้ใดมาซักเครื่องก็มาซักยวันนี้เนาะมันเป็นหินที่ว่าหน้ามันเพียงทุกคนเหมาะแค่การซักเครื่องขออนุญาตล้างหน้าน้อยนึงนะทุกคน แต่ก้อนหินนะทุกคนก้อนหินละละ่อันนี้ก้อนหินงนนะทุกคนภาคนั่นก็เป็นบ้านเฮือนคนนะทุกคนมีบ้านมีเฮือนเนาะบ้านคนจะอยู่ภาคน้ำทางนั้นนะทุกคนอยู่เทิงก็มีบ้านลงมานี่แหละมีเฮือน,ม,น,อนมีบ้านเรียบลงไปแล้วโรงปอดปูนมีบ้านเฮือนคนละล่านะทุกคน พักน้ำทางนี้ก็มีแต่ให้ได้สูวนฝักนี้น้ำาสานี่มันไหลลงมาแต่เทิงเนาะป่าคือสีลายเนาะทุกคนเลือกประมาณ2หรือ3ามเมตรน้ำตัวนี้คือสิมีป่าหลายทุกคนเอ้ยหลายมือแต่เมื่อติบน้อยสิม,มาทายเฮ็ดคลิปหาป่าเนาะให้เบ่งเนาะทุกคน ให้เข้าปีกายนี้นะทุกคนแล้วก็ติดกับให้ส่วนมันต้นของข้าเจ้า าสิย่างไปตามทางไปพูดไก่ไปพูดเนาะท,ทุกคนยังไก่เนาะให้ตเตมื่อ,อกติบน้อยเนาะคันย่างกะประมาณ10บปายนาทีหรือส้นาทีประมาณนี้เราทุกคนหอดให้หรือหอดส่วนเนาะส่วนมันเนาะ นี่เป็นส่วนหญ้าเลี้ยงควายของเจ้าเนอทุกคนส่วนหญ้าขึ้นมาจุดนี้ก็คือว่าจุดที่สูงเนาะทุกคนสูงแนมเห็นบ้านเนาะเดี๋ยวเอาซิมาไาย ຂະຫຍາຍຫຼືວ່າຍໍເຂົ້າໄປໃຫ້ຊຸມເບິ່ງເນາະຊຸມໄປຫາເືອນຄົນຫຼືວ່າບ້ານຄົນເນາະໃຫ້ເບິ່ງເນາະໂອ້ເມື່ອຍທຸກຄົນຍ່າງເືອນປູນີ້ເມື່ອຍບ້ານຄົນຈະພຸນທບຕມືຕິນ້ອນี่แหละ อยู่พุ่นทุกคนเดี๋ยวสิซุ่มคอยเบิงนเนาะบ่เห็นดีปานใดเพราะว่ามีป้าไม้บังทุกคน,นทางรถตัวนั้นเงือนคนทางรถมันก็มีบ้านขึ้นเทิงพุ่นบ้านขึ้นนอดพุด่นเนาะบ้านคน ประมาณห้าร้อยหรือว่าหกร้อยหลังคาเฮือนนะทุกคนวันนี้ส่วนมันแต่เมื่อกี้ต๊บน้อยกับยุดพุ่นละทางพุ่นละยุดตีนพูพุ่นละทุกคน เนาะแต่เมื่อติมน้อยขอ,อย่างไปอนเนาะเบิ้งไปติดตามไปเตะอะไรเนาะอะไรเนาะเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นส่วนมันของเจ้านะทุกคนมีแต่ส่วนมันค่ะนี่ไปหากระถ่ายแล้วได้นีเจ้าน่อยเจ้าของเราก็มาปลูกแล้วนี่นะที่บดนเราก็มาปลูกละ ให้ตัวนี้กับบระนไดในไทยนะทุกคนเดี๋ yeah. ไก่หอดแล้วทุกคนไก่หอดแล้วไก่หอดแล้วไปอีกน้อยหนึ่งก็หอดแล้วส่วนของเตม่อ,อีติ๊บน้อยนี่เนาะ อีกแค่น้อยก็หอดแล้วทุกคนตัวนั่นละตัวนี้ใกล้ๆนี่นะทุกคนเมื่อหลายปันไดดินตาดินก็น้่อยนึงเนาะทุกคนอันนี้ก็คือกลางมันปีไก่เนาะทุกคนบบทันได้ไถส่วนนี้ว่าสิไถแล้วก็เฮ็ดนาเนาะอันนี้เนาะมันเพราะว่าปลูกมันไปกับแบบมันเน่าเนาะทุกคนเวลาฝนตกหน้ามันซึมมันหน้ามันอ่างก็เลยเน่าปีนี้ว่าสิเฮ็ดนาันนี้ สีเฮ็ดนาเป็นน้ำเนาะเฮ็ดนาขึ้นไปทอดเทิงหมดละส่วนนั่นก็เป็นส่วนของค่อยเองเนาะทุกคนปลูกไปแล,แล้วแล้วก็ยังอีกเรียบแคมเนาะมื้อนี้สิมาเสริมมาปลูกเสริมซะเนาะเรียบแคมมันบ่ทันแล้วเนาะทุกคนก็ส่วนนี้ก็เป็นไห้ของอีแม่เนาะทุกคนก็ไห้เตมอยกระติบน,น้อยแหละอันนี้ก็แต่ว่าอีแม่เฮ็ดแล้วก็แต่เมื่อยกระติบน,น้อยก็เฮ็ดนํากันนี่ละ่ะ ยังบทันด้โกนแล้วนี้โกนคนหออเทิงพูนแล้วกบับบทันแล้วเนาะกบับบทได้หลายทุกคนกนก็ได้ประมาณสิบสองกัวล้านนี่แหละแล้วก็อีกยังยังอีกบทันแล้วพอบทันแล้วแลวามดก็น่าจะได้อรือว่่ประมาณห้าสิบนี่เนาะทุกคนมันกับงามอยู่เลยทุกคน เบิ่งก่อนี่ก็ฮเพราก่อมันก็ใหญ่อยู่เดี๋ยวมากมันก็บบริษัทสุไล่ปันใดเพราะเขาบริใส่ยาดิเนาะปีนี้เขาทีมาลองใส่ยาเพิ่งทุกคนยาเพิ่มหากเพิ่มยังละมาเบิ่งส่วนที่ปลูกไปแล้วเมื่อวงานี้เนาะแต่กระบอกท่านเลี้ยวแท้ทุกคน ยังเรียบแคมว่าสิมาปลูกใส่หนอเรียบแคมแล้วไปส่วนลายแล้วทุกคนเก้าสิบเปอร์เซ็นแล้วเนาะแล้วไปเก้าสิบเปอร์เซ็นแล้วปลูกมันส่วนนี้มันก็นยักห้างห้างนจังหน่อยเพราะว่ารถพอดขอเจ้าเฮ็ดคูมันใหญ่เนาะทุกคนมันกว้างเนาะปลูปกแล้วได้ทุกคนอันนี้ แล้วเมื่อสแหละนี่แต่ว่ายังแต่แถวอ้อมกล่องมันนี่แหละว่าสิเอากล่องมันนี่ออกแล้วก็สิปลูกเนาะแคมนี่เนาะแคมนี่กำลังได้นนปลูกเมื่อส์สันี่นี่แถวนี้ก็สิปลูกเส้นเอาทุกคน แล้วแล้วแต่ผลบุทันตกท่าให้ผลตกเนาะวันเดียวนี้เนาะปลุกแล้วก็ท่าให้ผลตกลงเนาะม,นมันจะขึ้นเนาะเี๋นี่กือบุทันนด้ปลุกส่ับทุกคนคาดเป็นบัน้นเป็นตอนอยู่ อีพอเสียหญ้าเนาะพอสิลุกใช่นั่นอันนี้รถพอดขาเจ้าบุไทยเนาะทุกคนมันเป็นคูมันเป็นพ้นปวกแลวเปลนอยนนั้นเป็นคูคันใหญ่อยูย่เขาเจ้าระบุไทยให้ซ้ำไทยดินนี่กะเมื่อไปสองสองล้านกลัวเนาะทุกคนสองล้านป่ายเนาะสองล้านป่ายกีบเนาะ นี่ก็ที่แซ่มันที่แซ่กลางมันนี่ทุกคนลงไปเลยทั้งนั้นก็ไปน้อยนึงเนาะทุกคนบ,บ่นไหลปันใดส่วนนี่ก็บ,บ่ได้ปันใดปีนี้ก็ได้อยู่สามสิบปลายล้านเนาะทุกคนให้ตัวนี้บ่ไหลปันใดสามสิบปลายล้านกรีบเนาะทุกคนก็ถือว่าเบาๆบ่ไหลน้อยนึง yayya yeah, yeah. ห่อนจะวอาโมนีกเก็บมันใส่เปา ปลุกมันจนค่ำทุกคนแล้วเอามันออกจากอ่างแซ่นะค่ำแล้วทุกคนตะเบียนตกหลินละเดี๋ยวเอาซิย่างกลับเนาะ ค่อยกับปลุกอันนี้แหละทุกคนปลุกป๋าอันนี้กับพอดีแดวเนาะพอดพุ่น,นเนาะพอดีแดวมาเก็บกลางมันออกมาอื่นมาซ้อนมาปลุกอีกเนาะทุกคนยังเถี่ยวเรียบแคมพุ่นทุกคนเถี่ยวเรียบแคมพุ่นยังขึ้นไปเรียบแคมแล้วก็ขึ้นไปพุดงไยังบโหลายเนี่ยังน้อยเดียวมาออื่นจึงมาสืบต่อภารกิจบบทันแล้วทุกคน ไปกิตปุกมันของพวกเฮาเนาะของหหเฮาเนานเนแะแซ่ไรเพื่อน้ำจนเปื่อนละทุกคนน้ำจนเปื่อนจนเป็นสีนี่ละ หมดแล้วเนาะหมดแล้วทุกคนเอ้ยนี่เราสิกลับบาทนี่คำแล้วทุกคนเอ้ยไก่คำนะ้ะไก่คำหยามแรงคิดทอดคำแพงเ้อเมื่อยทุกคนปูมัน ขอโทษขออภัยเนาะบด้ทายให้ตอนปลูกให้เบิงเนาะทุกคนขอโทษขออภัยเด้ออกาสหน้าจึงทายให้เบิงเนาะทุกคนเอาสำหรับคลิปนี้กับผู้ใดเข้ามากับอเขามกเข้าใจได้หลายเนาะทุกคนที่เข้ามาติดตามสมซองแตมเมอ่อกัติ๊บน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะทุกคนเอาสำหรับคลิปนี้กับเตมเมอก็ติบน้อยก็ขอจบหลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนอการหน้าพ่อกันไหมเนาะทุกคนก้าว่ขาาสบายดี